หนึ่งสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ New GateZ นะครับ วันนี้ก็จะมา <coughs> ก็คือซัดหมดอะเนาะก็คือโคตรนัวนะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับ เป็นแนวเอ่อเป็นแนวพลอยนะครับ ก็ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเนาะนี่ก็จับครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะมันไม่มันไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ไป มันแอดมินไหมแอดมินแมวอ่ะไม่ตีหรอก
เดี๋ยวแม่งเจอฟิว
ไอ้สามแดนปีศาจเด็ดแม่
ไม่เอา ไม่เอาเป็นพวกไหนหรอ
รวมเหรอ
เรากูเป็นพวกไหนหรอโหล
ไม่
กูอยู่คนเดียวเนี่ยแบกกูหน่อย
อันทุ
อู้อิ่มอิ่มอิ่มอู้อู้อิ่มก็อิ่มมากอิ่มมาก
เฮ้ยมันลั่นทุ่งกูพี่
เอาดิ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 เจ๊สีน่ะเก็บก่อนแล้วกันสามเซ
ไอ้ยังไม่
โอ้ ไม่ใครจี้กูอ่ะไอ้เหี้ย
ตาย นี่ไงบอกแล้วลั่นทุ่ง
ไอฟิวเอ็กแม่งโหดจัดเลยอ่ะใครวะน่ะไอ้เหี้ย
ลั่น
เอฟ ซี พี่
เอาแบบครับพี่ผม เอฟ ซี พี่เหมือนกัน
เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี พี่พี่เอาดิสวนดิพี่สวนดิ
ผมไม่มีเตี้ยครับพี่ผมหน่อยเลขสองอ่ะผมครับ
ส่วนพี่มันหนีกู พี่จอดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกดผิดเพื่อนตีผิดคนเต้พี่เพื่อนเพื่อนรอรอแป๊บนึงจะเชิญไปเพื่อน
โตพี่โตพี่ฟ้าพี่ฟ้าจะตายพี่ฟ้า
เฮ้ยสี่สองว่ะสี่สองว่ะดิสี่สองสวนเนี่ย
เก็บมาเก็บมา
เอาดิเอาเอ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 วาตาย
แตกแตกดันดิดันดิ
เอาดิเอาเอที
เอาอยู่เอาอยู่จะตาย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 เอาเอาไปก่อนเอาไปก่อน
ค้าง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 นี้อะไรมันออก
เอาเอาตัวไม่
พี่กูโดนเยอะพี่พี่ขึ้นข้างบนพี่
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยครับกำลังไปครับ
รับอยู่รับอยู่รับอยู่วิ่งมา
รับอยู่ก็เยี่ยมึงอยู่ข้างบนแล้วแต่
อาทีพี่ครับ เอาคิโต้คิโต้ก่อนหัวจะมุกไปโต้
แตกหนึ่ง
วะเอาดิเอาทีเอาทีนี่
ไอทีไอทีไอทีแตกเอาดิ
ไว้ อาทีเฮ้ย
มันได้หนีไอ้เก็บของมันมันเจียมเจี๊ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานจ้อย
ตัวยังไม่ถึงขั้นหายตัวเลย
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
ไม่ถึงขั้นหายตัวเลยว่ะพี่มันให้ไปได้เก็บไหม
ครับผม มันเอากูแน่มันเอามามันเอากูแน่ไอ้เหี้ยไปแล้ว
มึงไม่ต้องพูดไม่รู้จักมึงไม่ต้องพูดอยากจะหักมึงไม่ต้องพูด
หวานเจี๊ยบครับอิ่มซาบ
ปากมึงหนักก็ไม่ต้องพูดไปกันต่อ
เหี้ยกูหลุดได้ไงวะไอ้สัส
โอ้เมื่อกี้ครับสี่สองครับขออนุญาตเป็นปกคลิปเลยนะ
ฮะ
อุ้ย
อะไรนะบอกคลิปเหรอพี่
ไม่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 ใช่ครับไม่ได้ทำคลิปพี่
เออดีพี่ทำช่องด้วยเหรอ
ผมไม่ได้ทำผมพูดเล่น
ไม่พี่ทำผมก็ทำเหมือนกันแต่ผมไม่ทำตรงนี้
อุ้ย ผมว่าแล้วไม่หัวจัง มีคนเดียวห้าเหรอ
พี่เอามาเลยผมเอานี่
เดี๋ยวตามแบบ
เขาไม่ว่าเขาไม่ หัวตรงเม็ดเลยพี่หัวตรงเม็ดเลยพี่หัวตรงเม็ดเลยพี่
จะตายจะตาย ตัวสอง
พี่แป๊บนึง ต้องโลอะไร
โอ้หนึ่งหนึ่งได้เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งได้
ว้าย
ต่อจากนี้ให้เธอโชคดีไม่ว่าตอนที่มีเธออยู่โคตรดีเพราะว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญหวังว่าสักวันเราจะกลับมาเจอ
มาเอาใหม่พี่สองสาม เอา วัดแตก เอาชิโต้ชิโต้
เพลงนี้ผมเขียนให้เธออยากจะโกรธกันก็ได้แต่อย่าเกลียดกันเลย
เอาจี ชิโต้แตก ไอจีบีอะไรก็แตก
แตก โอ้โห
แค่นั้นแหละ
เก็บเลยครับหนุ่มเฮ้ยขอโซเซตหนึ่งแล้วกัน
เอาเลยพี่เก็บไปหมดเลย เก็บหมดเลยนะข้างบนก็เก็บเลย
โอ้ย ขอบคุณครับ
มันจริงๆเหรอเนี่ย
มันจัดเลยอะ
ใช่พี่มันมาก
ช่องเองชื่ออะไรผมไปผมไปกด
คือณัฐพลครับ
กดไลค์ให้แล้วกัน อะไรนะ
คือณัฐพลครับ
ใครปะ
พี่อย่าช่องพี่ชื่ออะไรแต่ผมกด
ช่องผมไม่ดังอะเด็กไม่รู้จักผมหรอก
เออไม่เป็นไรกดได้เหมือนกันเดี๋ยวก็ดังพี่วันหนึ่งเราก็ต้องเป็นคนรู้มีคนอื่นรู้จัก เอาแม่งเลย ผมก็ยังไปซ่อนเล็กๆเหมือนเดิม
มันขึ้นมาแล้วนะมันมันอ้อมมา
มาเลยมา หัวสาม
ตัวตัวสอง เมื่อกี้หัวสองตัวสองอะ หัวหัวหัว
ตีชิโต้
วัดวัดเบ็ดเลยวัดเบ็ดเลย
เอาดิพี่เอาดิ เขาทิ้งเพื่อนแล้วนะเขาทิ้งเพื่อนแล้ว
เป็นอะไรไปคะคนดีทำไมทำหน้าเคร่งจังเธอบอกว่าให้ฉันยิ้มเยอะๆและเธอก็ต้องเช่นกันรู้ไหมอะไรอึดอัดเธอก็ไม่ต้องเร่งทำลองเปิดฟังเปียโนโซนาต้าแล้วรอจังหวะเต้นรำเธอสวยที่สุดตอนใส่กระโปรงสวยที่สุดตอนแก้มแดงๆไม่ว่ากระซิบหรือว่าตะโกนทำตัวเธอเต้นแรงๆกระเป๋าเธอใบละร้อยไม่ต้องสะพายเช็คเช่นแพงๆแต่เธอกลับโดดเด่นกว่าคนอื่นไม่ว่าตอนเดินหรือเต้นแรงๆเพราะ
อาจีบีอาจีบีจะแตกอาจีบีจะแตก
ผมมืดแล้ว
ครั้งแรกที่เจอหน้าฉันไม่สามารถประเมินค่าอยากให้เธอทราบภาพที่ฉันละเมอว่าเพราะฉันเปลี่ยนไปจากเดิมมากลองเก็บไปคิดและเธอว่าฉันไม่ศรัทธาในความรักแต่กลับศรัทธาในเธอมากเธอร้อนแรงกว่าปาปริก้าร้อนแรงกว่าลาติโน
จะตาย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 ถูกไหมละ
because you are my Salina จะเหมือนกับเห็ดในมาริโอจะเพิ่มพลังเหมือนซาดิว่าจะแข็งแกร่งเหมือนมาการิโตแต่
หัวตรงเม็ด พี่เมื่อกี้มีแต่ผมเก็บได้หมดเลย พี่เก็บได้ไหม พี่เก็บผมได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเก็บสอบตัวให้ พี่
Oh baby please,
มันเขาก็ไม่
มันจัดเลยผมจะไปแล้วเนี่ย
อย่าทิ้งฉันไปเลย
ไม่ได้ไป
แต่แอดมินเขาบอกว่า ให้ผมให้ผมไปฟาร์ม
Oh baby please รับรับสักครั้งได้ไหมผมคนไม่ดี มีแค่ใจคุณจะเอาอะไรบอกคุณไปตั้งหลายที But you say I'm sorry but you came so lately แต่แฟนจะเห็นมันคงไม่ดี
ช่องเอง ชื่ออะไรนะผม
Oh baby please รับรับคุณสักครั้งได้ไหมผมคนไม่ดี มีแค่ใจคุณจะเอาอะไรบอกคุณไปตั้งหลายที But you say I'm sorry but you came so lately แต่แฟนจะเห็นมันคงไม่ดีนะคุณไม่เคยสนใจอะไรทั้งนั้น
เจอกันครับเจอกันครับไปแล้วไปแล้วครับเจอกันครับ
มีแค่ยิ้มให้แล้วก็ไปกับมันคุณทำให้ผมเจ็บช้ำและคุณก็กลับมาย้ำในวันที่คุณเหงาผมก็อยู่ตรงนั้น ผมรู้ว่าคุณจะเปลี่ยนไปแต่ผมไม่เคยจะเปลี่ยนใจแล้วจะให้ผมทำไงคุณคงไม่รู้ใช่ไหมเวลาที่ผมรักเธอไกลแต่ว่าคุณกลับห่างไป Try to be more than friend when you say no ผมไม่กลัวหรอกแฟนคุณแต่ผมกลัวผมคุณยิ้มทีนั้นมันโลกมัน slow แต่จะรักคุณ for real มันจะรักคุณ for sure Baby don't go รักที่ให้ไปมีแค่ใจไม่มี go Baby don't go ถ้าเขาไม่รักไม่เป็นไร Just send me the info ผมจะรอตรงนี้ไม่ say no อยู่กับผมกันได้ไหม Baby don't go ผมไม่อยากนั่งเหงาแค่ไปเฮียโชว์แต่สาวตอนนี้มีแค่แชร์โล Oh baby please รับรับสักครั้งได้ไหมผมคนไม่ดี มีแค่ใจคุณจะเอาอะไรบอกคุณไปตั้งหลายที But you say I'm sorry but you came so lately แต่แฟนจะเห็นมันคงไม่ดีนะ
ทำไมต้องทำให้มันคืนคมในขณะที่ฉันนั้นเป็นคนซื่อตรงความรู้สึกมันท้องฟ้ากำลังจะมืดลงมันเจ็บมันหนักไม่แต่จะลื่นลมตอนเธอมีปัญหาแต่ก็มาพึ่งผมตอนวานคุณนมแต่ผมต้องคืนคมรู้สึกไรทิศทางมันไปที่ลู่ลมอารมณ์มันดิ่งอารมณ์มันมืดมนไปในเรื่องของคุณไปให้ไกลผมไปให้ไกลตาไปให้ไกลโพเรื่องของคุณ
ไอ้ควาย
I don't care เพราะผมไม่สน Fuck your pussy yeah I don't need she so bad she ไม่ใช่คนดี
เอาหน่อย พี่เอาหน่อย
Fuck you so bad she คือมลพิษ Fuck you fuck fuck are you pussy
ได้ค่ะได้
Get out of the way fuck you pussy
เธอทำให้ฉันนั้นจินตนาการมองเธอเป็นดาวที่ลอยอยู่บนฟ้าส่องแสงระวิบระวาสกาวอยู่ท่ามกลางความฝันเธอเป็นคนเดียวที่ฉันจะไขว่คว้ามาเธอนั้นสวยเหมือนนางฟ้า
ระเบิดเหรอครับ ว่าไงเฮ้ยเหี้ย ว่าไงล่ะ
มันคงจะฟินถ้าเราสองคนได้นั่งมองดาวข้างบนท้องฟ้า Oh baby please รับรับสักครั้งได้ไหมผมคนไม่ดี มีแค่ใจคุณจะเอาอะไรบอกคุณไปตั้งหลายที But you say I'm sorry but you came so lately แต่แฟนจะเห็นมันคงไม่ดี Oh baby please รับรับสักครั้งได้ไหมผมคนไม่ดี มีแค่ใจคุณจะเอาอะไรบอกคุณไปตั้งหลายที But you say I'm sorry but you came so lately แต่แฟนจะเห็นมันคงไม่ดีนะ รับรับสักครั้งได้ไหมผมคนไม่ดี มีแค่ใจคุณจะเอาอะไรบอกคุณไปตั้งหลายที But you said sorry but you came so late แต่แฟนเธอเห็นผมคงไม่ดีเลย รับ
ความคิดถึงที่ฉันได้ฝากลมไปมันได้กลับกลายเป็นพายุฝนที่มันกระหน่ำตรงใจหากวันไหนฉันเริ่มไม่ไหวฉันคิดว่าฉันก็คงไปเข้าใจว่าทุกคนล้วนแล้วไม่อยากจะทนใครฉันสามารถที่จะถาม
เธอเหมือนเป็นดังแสงสว่างสุดท้าย
อยู่คนเดียว
อยากให้เธอมานำทางได้ไหม เธอเลยทำให้ฉันรู้ไงว่าความรักมันคืออะไร และสุดท้ายไม่อยากให้ไปแบบนั้น อย่าทิ้งตัวฉันเอาไว้ข้างหลัง เธอมาทำให้ชีวิตฉันสวยงาม แบบว่าโลกใบใหม่ที่เหมือนนิทานเลยเธอ
ความรู้สึกที่ไม่มีเธอมันก็เหมือนแค่ติในกลางหมอกและถ้าคนนั้นมันไม่ใช่เธอคงไม่มีใครต้องการหรอกชีวิตผมโคตรจะเศร้าบางทีผมแค่ต้องการกอดขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตทำให้ผมรู้ทางออกใจมันหว่าเหวอยากให้รีบกลับมาหาที่ขอให้ชีวิตเธอพุ่งไปเหมือนรถไฟที่วิ่งไปสู่สถานีมันได้เธอแล้วก็ทิ้งทำไมสันดานมันหมาดีมันต่างกับผมโดยสิ้นเชิงตั้งใจรอเธอมาสามปีผมขายหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผมไม่เคยจะขายใครเธอเข้ามาเป็นแสงสว่างทำให้ความมืดมันหายไปจากที่รักใครไม่เป็นเธอทำให้ผมมีสายใยและถ้าวันไหนที่เราต้องจากเหมือนขาดอากาศที่หายใจอยากให้ดีกันไม่อยากให้เราต้องชิงชังภายในลึกๆผมจริงใจและภายนอกผมจริงจังอยากให้เธอนั้นบินไปเลิกกันไม่มีวันและผมเป็นกำลังใจให้เธออาจลำบากจนตีนพังอ้อ
เธอเหมือนเป็นดังแสงสว่างสุดท้าย อยากให้เธอมานำทางได้ไหม เธอเลยทำให้ฉันรู้ไงว่าความรักมันคืออะไร และสุดท้ายไม่อยากให้ไปแบบนั้น อย่าทิ้งตัวฉันเอาไว้ข้างหลัง เธอมาทำให้ชีวิตฉันสวยงาม แบบว่าโลกใบใหม่ที่เหมือนนิทานเลยเธอ
เธอเหมือนกับดวงดาวที่คอยประดับบนท้องฟ้าในยามราตรีที่เงียบเหงาเหมือนมีเธอคอยอยู่บนนั้นบนท้องนภามีแสงจรัสประดับประคองฝันหากเราหลับในยามนิทราก็ยังมีหน้าเธอเคียงฉันแต่ก่อนไม่เคยได้รู้เลยว่าความรักจะออกมันดีจนมีเธอน่ะได้เดินเข้ามาลมใช้เวลาตั้งหลายปีอย่าวอนกับท้องฟ้าได้โปรดอย่าพากเธอห่างไกลถ้าหากมีพรสักข้อแน่นอนผมขอร้องเธออย่าไปและเธอไม่ต้องไปคิดว่าทั้งหมดที่พางผมเพียงต้องการจะเสแสร้งคุณรู้ตัวไหมตอนที่คุณหายไปผมคิดว่าคุณแค่กลั่นแกล้งใจมันหล่นหายไม่ได้รู้ความจริงว่าโดดอีกคนเขาแก่งแย่งและทำไมกันวะทำไมรักกันจริงก็ไม่ควรจะเข้ามาแต่แรกจนตอนนี้เธอก็ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรมาตั้งหลายอย่างความสุขความเศร้าได้ทำความเข้าใจจนผมได้ตาสว่างว่าความรักที่แท้ไม่ใช่เพียงแค่ได้ครอบครองแต่ถ้าเดินจากไปแล้วเธอมีความสุขโอเคได้ผมขอยอม
ฟันกูนี่หว่าไอ้เหี้ย ไปหนึ่ง สอง แตกมาสิบ
เป็นดังแสงสว่างสุดท้าย อยากให้เธอมานำทางได้ไหม เธอเลยทำให้ฉันรู้ไงว่าความรักมันคืออะไร และสุดท้ายไม่อยากให้ไปแบบนั้น อย่าทิ้งตัวฉันเอาไว้ข้างหลัง เธอมาทำให้ชีวิ วิตฉันสวยงามแบบว่าโลกใบใหม่ที่เหมือนนิทานเลยเธอ